Everybody fucking jump!
เดี๋ยวมันเย็นเปิดเปิดไม่ได้นะมามันนะ อ่ะโอเคนะ สวัสดี นะก็เดี๋ยวคลิปคลิปนี้เดี๋ยวมาพูดถึงฝาสูบนะพอดีว่ามีคำถามเข้ามาจากน้องๆนะเขาถามเข้ามาว่านะ ก็ตามนี้เลยเดี๋ยวผมขึ้นให้ดูนะ นะน้องก็ถามเข้ามาว่า ซื้อฝาสูบแต่งเข้ามาใส่นะพอเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยรถมันเกิดปัญหาคือรถมันวิ่งไม่ออกนะรถมันวิ่งไม่ออกกรณีที่เราเปลี่ยนฝาสูบไปแล้วนะก็จุดใต้ตำตอมันก็ไม่อยู่ไหนครับมันมันก็อยู่ที่ฝาสูบครับทีนี้เนี่ยเราจะดูยังไงว่าฝาสูบตัวนี้มันใช้ได้ไม่ได้นะฮะมันจะใช้ได้ไม่ได้ยังไงนะอย่างแรก ฝาสูบที่เราได้มาเราต้องดูเบ้าฝานะดูที่ซีซีเบ้าฝาว่าซีซีเบ้าฝาตัวเนี้ยมันโล่งเกินไปหรือเปล่า ถ้ามันโล่งเกินไปรถก็วิ่งไม่ได้วิ่งไม่ออกนะรถไม่มีแรงไม่มีกำลังเนื่องจากมันขาดกำลังอัดไปนะ เนื่องจากมันขาดกำลังอัดไป แล้วก็จุดที่สองต่อมาคือฝาสูบนะฮะฝาสูบตัวเนี้ยที่เป็นฝาสูบก้างเนี่ยเรามาแล้วปุ๊บเนี่ยเราต้องทำการเช็คอะไรบ้างนะฮะอย่างแรกก็คือเราต้องเช็คบ่าวาล์ว นะ เช็คที่รู ที่รูบ่าวาล์วนะว่าบ่าวาล์วเนี่ย เราก็ต้องเช็คที่รูบ่าวาล์วนะครับเอาน้ำมันหยอดดูนะฮะเอาวาล์วใส่เข้าไปทั้งสองตัวนะทั้งวาล์วดีไอเสียเสร็จแล้วปุ๊บเราก็ต้องเช็ควาล์วรั่วเราเอาน้ำมันหยอดเข้าไปตามรู port เนี่ยนะตามรู port เนี่ยถ้าเราหยอดเข้าไปแล้วเนี่ยมันมีน้ำมันซึมนะกำลังอัดก็รั่วนะถ้ากำลังอัดรั่วเสร็จปุ๊บรถก็ไม่มีกำลังตามมานะอย่างที่สามนะอย่างที่สาม ให้มาดูที่รู port นะ รู port เนี่ยถ้าเป็นรู port ไอ ดี เนี่ยถ้ารู port ที่เขาแยงมาแล้วหรือว่าเรามาแยงก่อนใส่เนี่ย ถ้าเราแยงเสร็จปุ๊บถ้าเราแยงใหญ่เกินไปเนี่ยนะครับมันก็ไม่ได้ส่งผลดีมันทำให้รถเนี่ยไม่มีกำลังรอรอบนะรอรอบแล้วก็ไม่มีกำลัง นะ แล้วก็อย่างต่อมานะอย่างที่สามเราก็ต้องดูที่หัวลูกด้วยนะ ดูที่หัวลูกว่าหัวลูกเนี่ย อ่ามันจะไปสัมพันธ์กันกับข้อแรกนะฮะมันจะไปสัมพันธ์กับข้อแรกก็คือหัวลูกเนี่ยถ้าหัวลูกมันเรียบหรือว่าหัวลูกมันหลุมเกินไปเนี่ยในกรณีที่เราเอาฝาสูบแต่งมาใส่นะฝาสูบแต่งมาใส่เนี่ยถ้าเบ้าฝามันลึกเกินไปนะอันนี้จะสัมพันธ์กันกับข้อแรกนะครับถ้าเบ้าฝามันลึกเกินไปวิธีการแก้เราจะแก้ไงถ้าเราแยงเบ้าฝาหรือว่าเราขุดเบ้าฝาให้มันลึกเกินไปนะเสร็จแล้วปุ๊บหรือว่าถ้าเราใส่ฝาสูบแต่งเข้าไปเสร็จปุ๊บเนี่ยแล้วก็เบ้าฝาสูบเนี่ย เอ่อมันลึกแล้วก็หัวลูกเนี่ยมันเป็นหัวหลุมนะวิธีการแก้คือเราก็ต้องเปลี่ยนหัวลูกหัวลูกนะครับไล่หา นะครับเราก็ต้องเปลี่ยนหัวลูกเนี่ยไล่หาเพื่อให้มันได้กำลังอัดเพิ่มรถจะได้มีแรงกลับมานะจะได้มีแรงกลับมานะครับ <coughs> แล้วก็อย่างต่อมาถ้าในกรณีที่ซื้อฝาสูบมาแล้วนะฮะซื้อฝาสูบมาแล้วในกรณีที่บางเจ้าก็แถมปะเก็นทองแดงมาเนี่ย ปะเก็นทองแดงบางเจ้าเนี่ยหนาเกือบมิลนะฮะในกรณีที่เราเนี่ยลองปะเก็นฝานะเพิ่มขึ้นไปเนี่ยอย่างเช่นเราเป็นฝาเดิมเรามีปะเก็นฝาเหล็กอยู่แล้วใช่ไหมเป็นปกตินะเสร็จแล้วปุ๊บเราชักปะเก็นฝาเหล็กออกเนี่ยนะครับเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย เราก็เอาปะเก็นทองแดงเนี่ยยัดเข้าไปมันทำให้เบ้าฝาเนี่ยมันทำให้ฝาเนี่ยหนุนสูงขึ้นมาอีกพอสูงขึ้นมาอีกกำลังกำลังอัดมันจะหายพอกำลังอัดมันหายเสร็จปุ๊บเนี่ยเกิดอะไรขึ้นนะรถไม่มีกำลังรถหล่อรอบ นะแล้วก็อีกกรณีสุดท้ายเลยที่เจอนะที่ผมเคยเจอมากับตัวเลยแล้วก็เคยมีปัญหามาแล้วเกี่ยวกับเรื่องนี้นะก็คือ ฝาสูบที่ได้มาเนี่ยนะครับมันไม่ตรงกับขนาดขนาดของลูกสูบ ไม่ตรงยังไงนะ อย่างสมมติว่าลูกของคุณเนี่ยลูกคุณเนี่ยลูกเดิมหรือว่าลูกอ่าสมมติแล้วกันสมมติว่าเป็นลูกเดิมนะเป็นลูกเดิมนะห้าสิบมิลแต่ว่าเบ้าฝาที่ได้มาเป็นเบ้าฝาห้าสิบห้า ห้าสิบหกหรือว่าห้าสิบสามมิลนะมันก็จะทำให้กำลังอัดเนี่ยกำลังอัดในเครื่องยนต์เนี่ยมันหายไปนะกำลังอัดไม่มีเท่ากับว่ารถแรงไม่มีรถแรงไม่มีกำลังเครื่องไม่เกิดกำลังเครื่องไม่เกิดก็ไม่สามารถลากสเตอร์หรือว่าลากภาระทั้งคันไปได้นะ ยังไงก็ต้องเข้าไปเช็คดูนะเข้าไปเช็คดูสำหรับวิธีการแก้ไขแล้วต้องแก้ไขตามอาการนะถ้า pot ใหญ่เกินนะถ้า pot ใหญ่เกิน ก็อันนี้จะแก้ยากนิดนึงนะเราก็ต้องกลับมาใช้ฝาเดิมในกรณีที่เราทุนน้อยงบน้อยนะแต่ถ้าใครงบเยอะๆก็ ขยายลูกสูบเพิ่มไปเลยแล้วก็เปลี่ยนเรือนเปลี่ยนอะไรถ้าเป็นคาบูก็เปลี่ยนคาบูไปเลยนะ แล้วก็ กรณีการแก้ไขการแก้ไขถ้าฝาสูบโล่งเกินไปเราก็ต้องหาหัวลูกที่มันนูนๆเข้ามาใส่แล้วก็จัดการหากำลังอัดใหม่นะจัดการเซตกำลังอัดใหม่นะนั่นจะเป็นวิธีการแก้ปัญหา แล้วก็ถ้าใครที่นะ ลองประเก็นสูงเกินไปทำให้กำลังอัดไม่มีก็ชักประเก็นออกใส่ประเก็นเดิมนะก็ง่ายๆยังไงก็คลิปนี้ก็มาตอบคำถามให้นะตามคำถามที่น้องๆก็ถามมานะยังไงก็ ฝากนะฝากกดติดตามกด subscribe ไว้ด้วยนะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวผมไปแล้วนะขอบคุณครับ